หลังจากที่เมื่อวานเราโหลดโช้คหน้านะฮะปัญหาหนึ่งที่ตามมาเลยก็คือไฟหน้ามันจะต่ำลงทีนี้ เราจะมาตั้งไฟหน้าซึ่งจริงๆแล้วการตั้งไฟหน้าเนี่ยถ้าเราตั้งเฉพาะไฟต่ำให้มันสูงขึ้นเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาไม่ต้องถอดชุดหน้านะครับ เราสามารถใช้ไขควงแฉก จิ้มเข้าไปบริเวณใต้ไฟหน้าได้เลยครับตรงกลางรถนะครับ บริเวณเหนือล้อขึ้นไปนะบังโคลนรถเรามองขึ้นไปเราจะเห็นตัวที่ตั้งไฟหน้าเราสามารถหมุนปรับโดยใช้ไขควงแฉกได้เลยแต่ไฟสูง มันจะยังต่ำอยู่ทีนี้การตั้งไฟสูงเป็นอะไรที่ยากมากมันอยู่ในซอก รถนะครับเราจำเป็นจะต้องแกะชุดหน้าอีกรอบหนึ่งวิธีการแกะก็ตามเมื่อวานที่บอกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นน็อต4ตัวแล้วก็เป็นพุกอีก2จุดบริเวณคอนโซลรถนะครับเมื่อเราถอดจุดนี้ได้แล้ว ให้เราดึงแก้ม รถนะครับเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยว ดึงแก้มนะอันนี้กดลงไปแล้วก็เอาพุกออก เสร็จแล้วเรามางัดบริเวณนี้กดแล้วไล่ขึ้นไปด้านข้างแบบนี้ครับดึงออก ต้องใช้2มือนะครับมันค่อนข้างแน่นทีเดียว เมื่อดึงออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นบริเวณที่ตั้งไฟหน้านะฮะ ดึงออกนะครับด้านข้างขึ้นข้างบน ด้านข้างขึ้นนี่ดึงออกบริเวณนี้ครับดึงออกแล้วไล่ขึ้นไล่ขึ้นไล่ขึ้นนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูบริเวณตั้งไฟหน้านี่แหละครับมันอยู่ด้านข้างมันอยู่ในซอกแบบนี้ซึ่งแทบจะไม่มีเครื่องมืออะไรสามารถเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการจะตั้งไฟหน้าตั้งไฟสูงนะอันนี้คือบริเวณไฟสูง ให้เราขันตามเข็มจะสูงขึ้นถ้าเราขันทวนเข็มมันก็จะต่ำลงนะครับก็ปรับตั้งตามที่เราพอใจ ได้เลยนะฮะอยู่บริเวณนี้นะครับก็ไขเอาเลย อีกบริเวณจุดหนึ่งก็คือใต้คางหน้ารถเราไม่จำเป็นต้องถอดนะครับอันนี้เราสามารถใช้ไขควงแฉกนะครับจิ้มเข้าไปบริเวณที่เป็นร่องฟันตรงนั้นแล้วก็หมุนได้เลยนะครับ หมุน ตามเข็มหรือทวนเข็มนี่แหละครับแล้วเราก็ตั้งระยะให้มันได้เลยถ้าเรา เฉพาะไฟต่ำเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ถอดชุดหน้าขนาดนี้นะครับก็จะตั้งง่ายกว่า แต่ถ้าใครต้องการตั้งไว้สูงก็จำเป็นจะต้องถอดหน้ากาก